อำลา Zenfone และ ROG Phone เมื่อ ASUS ตัดสินใจยกเลิกธุรกิจมือถือ ช็อกวงการทีวีหลัง Sony จับมือ TCL ตั้งบริษัทร่วมทุนปฏิวัติอนาคต BRAVIA และ Home Entertainment ภาพหลุดถาดซิม โชว์สีจริงของ S26 Ultra งานนี้อาจจะมีสีม่วงเป็นไฮไลท์ พร้อมกับฟีเจอร์ใหม่น่าสนใจ Privacy Display ตัวหน้าจอสามารถกันเผือกได้ไม่ต้องติดฟิล์มเพิ่ม Samsung Confirm เองฟีเจอร์หลักของ Galaxy AI สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง ยังไม่มีการเก็บค่าบริการ ลือหนักกับดีไซน์ของ iPhone 18 Pro Max ที่อาจจะมีการเปลี่ยน Dynamic Island ให้เล็กลง และมือถือจอพับอย่าง iPhone 4 อาจจะเปิดตัวในปีนี้พร้อมกับหน้าจอจาก Samsung หลุดภาพ Oppo Find X9 Ultra มาพร้อมกับชุดเลนส์เสริม 300 มิลลิเมตรพร้อมจัดเต็มเล่นใหญ่กว่าเดิม เปิดตัว Dimensity 9500S ชิปเรือธงรุ่นน้องและ Dimensity 8500 ชิป gaming ที่ท้าชนเรือธง มือถือพันอึด Redmi Note 15 Series เปิดตัวในประเทศไทยเรียบร้อย มาพร้อมกับประกันสูงสุดถึง 4 ปี แข็งแรงทนทานระดับไททัน สบายดีนะครับ พัดรอยแซน ต้อนรับสู่รายการอัปเดตข่าวสารไอทีนะครับ กับหิวข่าว ก่อนจะไปข่าวแรกฝากกดไลค์กดแชร์ หรือเกิดอยากสนับสนุนก็สามารถกดสมัคร Membership หรือซื้อสินค้าที่เราติดตะกร้าไว้ได้นะครับ แซมอัลแมนได้ออกมาโพสต์เองนะครับผมว่า ChatGPT กำลังจะมีการแสดงหรือว่าโชว์โฆษณาสำหรับใครที่ใช้งานแบบฟรี หรือเลือกใช้ตัวแพ็กเกจของ ChatGPT Go โดยจะเริ่มทดสอบการแสดงโฆษณาที่อเมริกาเป็นที่แรกนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครสมัครใช้เป็นแพ็กเกจที่ราคาสูงกว่า อย่างเช่น Pro Business หรือ Enterprise นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลครับ ไม่มีโฆษณาให้เห็นแน่นอน ซึ่งในเรื่องนี้นะครับทางฝั่งของ OpenAI ก็ระบุว่าข้อมูลของผู้ใช้งานหรือว่าบทสนทนาที่เราไปคุยกับตัวของ AI เนี่ยจะไม่มีการขายหรือว่าส่งต่อให้กับผู้ลงโฆษณาแต่อย่างใด และก็สามารถเลือกปิดระบบ personalization นะครับหรือว่าโฆษณาที่เจาะจงเฉพาะตัวเราเฉพาะบุคคลเนี่ยออกไปได้ด้วย ซึ่งการที่มีโฆษณามาแทรกอยู่ในแชทระหว่างที่เราใช้งานนะครับ OpenAI ก็บอกมาตามตรงเลยแหละว่า เพื่อให้ตัวบริษัทนะครับสามารถจะมีรายได้ และก็ให้บริการตัวของ AI ในแบบฟรี หรือแพ็กเกจราคาประหยัดให้กับผู้ใช้จำนวนมากต่อไปได้นะครับ แล้วก็ในช่วงแรกอาจจะมีโฆษณาประมาณนี้ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือเพิ่มเติมโฆษณาเข้ามาในภายหลัง ใครยังจำโปรเจกต์ Metaverse ของทาง Facebook หรือว่า Meta กันได้บ้างนะครับ ที่มีทีมพัฒนาของ Reality Lab ไปสร้างโลกเสมือนจริง VR นะครับอยู่ในมิติของ Metaverse เวลาใส่แว่นเข้าไปแล้วก็สามารถจะเข้าไปเดินเที่ยวไป interact นะครับกับสังคมตรงนั้นได้อารมณ์เหมือนคล้ายๆ The Sims นี่แหละ แต่ว่าอยู่ในโลก Metaverse เรียกว่าจุดนี้ก็เคยเป็นเหมือนกับความหวังครับ เห็นว่าหลายๆแพลตฟอร์มรวมถึงในบ้านเราเองก็มีการพยายามไปสร้างเหมือนกับแผนที่ map โลกเสมือนจริงนะครับกันอยู่ แล้วก็ค่อยๆเงียบหายตายจากกันไป ล่าสุดแม้แต่ฝั่งของ Meta เองนะครับก็ตัดสินใจเลิกจ้างพนักงานถึง 1,000 คน รวมถึงส่วนที่เกี่ยวข้องกับสตูดิโอของ Reality Lab ที่รับผิดชอบ product พวก VR Metaverse โดยเฉพาะนะครับทำให้สตูดิโอเกมอย่าง Sanzaru Twisted Pixel และ Armature ต้องปิดตัวลงทันทีครับผม เพราะว่าเหตุผลหนึ่งก็คือทางฝั่ง Meta จะย้ายไปโฟกัส อุปกรณ์สวมใส่ที่เป็นลักษณะ AR แล้วก็พวก AI แทน เรียกว่าลดความสำคัญของพวกโลก VR แล้วก็อุปกรณ์พวกนี้ลงไปด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดดูจากตัวเลขที่ Engadget รายงานมา เขาบอกว่าตัวบริษัท Reality Lab นะครับที่พัฒนาเรื่องของ VR แล้วก็ Meta เนี่ยขาดทุนสะสมไปแล้วครับ 70,000 ล้านเหรียญหรือประมาณ 2 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวครับ มาถึงข่าวช็อกโลกของ ASUS นะครับ ตอนแรกในงาน CES ที่ไม่ได้มีการเผยโฉม line-up ของพวก ROG Phone ใหม่นะครับ ก็คิดว่าอาจจะแค่หยุดพักไปสักระยะหนึ่ง แต่ล่าสุดนะครับจอห์นนี่ฉีนะครับ ประธานของบริษัทได้ออกมาพูดในงานที่ไต้หวันว่าเราจะยกเลิกนะครับเรื่องของ line-up สมาร์ทโฟนอย่างเป็นทางการแล้ว ยุติการผลิต ROG Phone และ Zenfone และก็จะกลับไปโฟกัสในส่วนของ Core Business หรือว่าธุรกิจหลักโน้ตบุ๊ก PC นะครับรวมถึงพัฒนา Product App ใหม่ที่อาจจะเป็นเรื่องของ Physical AI ไม่ว่าจะเป็น robot อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จะมาทำงานร่วมกับ AI ในอนาคต ซึ่งเชื่อว่าแฟนของ droidsans หลายคนนะครับ น่าจะเคยใช้ Zenfone ผ่านมือแน่นอน ตั้งแต่ยุคที่เป็นชิป Intel นะครับ Zenfone 3 4 5 ใช่ไหมมาถึงยุคที่โหล้ำมากๆ มีPadFone ครับ เอามือถือมาต่อกับแท็บเล็ตประกบร่างกัน จอเล็กกลายเป็นจอใหญ่ มีปากกาเขียนจอได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาถึงยุคของ gaming อย่าง ROG Phone ซึ่งเอาจริงนะครับในช่วงหลังในตลาดพวกสมาร์ทโฟน gaming ก็ล้มหายตายจากกันไปหลายค่ายนะครับ แล้วก็ถูกแทนที่ด้วยกลุ่มสมาร์ทโฟนสเปคแรงราคาประหยัดอาจจะเป็น iQOO หรือว่าตัวของ Poco แทน เรียกว่าเสียดาย ASUS แล้วก็ Zenfone เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตลาดมือถือเนี่ยถ้าเกิดว่า ASUS หายไป ก็จะทำให้แบรนด์จากไต้หวันเนี่ยไม่เหลือแล้วไหม เพราะว่า HTC เองก็เหมือนกับโดนแบรนด์จีนซื้อไปผลิตนะครับ เรียกว่าตอนนี้นะครับเหลือผู้ผลิตสมาร์ทโฟนอยู่แค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้น อเมริกาจีน เกาหลีอ๋อยังเหลือ Sony ครับจากญี่ปุ่นอีกค่ายหนึ่ง ซึ่งถ้าพูดถึง Sony นะครับล่าสุดเพิ่งจะเปิดตัวหูฟังรุ่นใหม่นะครับ LinkBuds Clip ที่เป็นดีไซน์แบบหนีบหรือว่าเกาะบริเวณใบหูของเรานะครับ เป็นลักษณะ Open Ear อารมณ์คล้ายๆกับพวก Earbud นี่แหละ แต่ว่ามันก็จะยึดเกาะหูได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยหลุดร่วงง่ายนะครับ โดยตัว LinkBuds Clip นะครับ เปิดตัวแล้วก็เคาะราคาวางขายไทยเลย 6,990 บาทครับ เรียกว่าในเรื่องของราคาในสไตล์ของ Sony ก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนักนะครับ ส่วนเรื่องของสีสันของตัวหูฟังผมว่าสดใสดีนะ มีทั้งสีเขียว สีขาว สีม่วงนะครับ และมีพวกอุปกรณ์เสริมนะครับ ให้มาตกแต่งเพิ่มเติมได้ด้วย เหมือนกับออกมาเป็นลักษณะแฟชั่นด้วยสำหรับตัวของ LinkBuds Clip นะครับ ยังไงทางฝั่ง droidsans ก็สนใจเหมือนกัน หลังจากที่ลองตัวของ Free Clip หัวเว่ยไปแล้วนะครับ อยากจะลองของฝั่ง Sony ด้วยว่าพลังเสียงแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ยังไงถ้าเกิดว่ามีหูฟังมาให้ลองแล้ว หรือว่ามีของจริงวางจำหน่ายครับ เดี๋ยวเรามา test ให้ดูกันแน่นอนครับกับ Sony LinkBuds Clip ครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่ตะลึงและก็ช็อกวงการในฝั่งของทีวีนะครับ เมื่อ Sony ตัดสินใจนะครับ ขายหุ้นในฝั่งของเทคโนโลยีโทรทัศน์ หรือว่าเรื่องของภาพเนี่ยครึ่งหนึ่งคือ TCL เนี่ยเข้ามา take ไปในสัดส่วน 51% Sony เหลือถืออยู่เพียง 49% นะครับ ซึ่งการร่วมมือในครั้งนี้นะครับ ก็จะถูกโฟกัสไปที่เรื่องของการพัฒนาวิจัยผลิตภัณฑ์นะครับหรือ R&D เรื่องของการออกแบบดีไซน์ การผลิต และก็เรื่องของ sales marketing การวางจำหน่ายจัดส่งสินค้าด้วย โดยตัวบริษัทร่วมทุนใหม่นะครับ จะเริ่มลงนามในช่วงมีนาคมปีนี้ และความเปลี่ยนแปลงที่ตามมานะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวแบรนด์ยังคงเป็น Sony และก็ BRAVIA อยู่ ส่วนเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ของจอภาพนะครับ ด้วยความที่ช่วงหลังเนี่ย TCL นะครับ มีพวกหน้าจอแบบล้ำสมัย panel อย่างพวก Mini LED Quantum Dot นะครับ รวมถึงกำลังการผลิตนะครับที่โอ้โหเยอะมากๆเลย ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าหลังจากเนี้ยทีวีจาก Sony ก็จะได้เทคโนโลยีใหม่ๆ จากทางฝั่ง TCL ครับเข้ามาเติมทั้งเรื่องของพวก panel ต่างๆด้วย ซึ่งเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับ ว่าตัวบริษัทเนี่ยหลังจากเซ็นสัญญากันเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกแอปสินค้าที่เป็น Sony BRAVIA ร่วมกับ TCL นั้นจะเริ่มวางขายกันในช่วงไหนนะครับ รายงานจากบริษัทวิจัยการตลาดนะครับ อย่าง SimilarWeb นะครับ บอกว่าตอนนี้จำนวนผู้ใช้งานนะครับ X หรือว่า Twitter เดิมค่อยๆตกลงตกลงเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่ Threads นะครับของทางฝั่ง Instagram เนี่ยมีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นจนตอนนี้แซงหน้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โดยตัวเลขล่าสุดนะครับ ตัวของ Threads นั้นมีผู้ใช้งานรายวันประมาณ 140 ล้านคน ในขณะที่ X นะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่ประมาณ 125 ล้านคนเท่านั้น สาเหตุหนึ่งที่อาจจะเกี่ยวพันก็คือเรื่องของการที่ตัว Grok นะครับ AI ที่ดราม่าสุดๆนะครับทำให้หลายประเทศเนี่ยแบนไม่ให้ใช้งาน ก็อาจจะส่งผลให้คนสลับหรือโยกมาใช้ Threads แทนส่วนหนึ่งนะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าทางฝั่ง X มีวิธีการจะแก้เกมนะครับ ให้คนกลับมานิยมหรือว่าใช้งานกันเหมือนช่วงแรกๆที่บูมมากๆ แล้วก็เป็นโซเชียลมีเดียที่มีความเร็วนะครับ รายงานเรื่องด่วนได้ไวนะครับ ไม่รู้ว่าถึงเวลานั้นอีลอน มัสก์จะสามารถเรียกความนิยมกลับมาให้กับ X ได้หรือเปล่า ด้าน Samsung นะครับก็ดูเหมือนว่าวันเปิดตัวของ Galaxy S26 Series นะครับน่าจะเคาะกันแล้วแหละ 25 กุมภาพันธ์นี้นะครับมีงานเปิดตัวได้เห็นโฉมหน้ากันแน่นอน ล่าสุดก็เพิ่งจะมีภาพหลุดของตัวถาดซิมนะครับทั้งหมด 4 สี นั่นก็คือสีม่วง สีดำ สีขาว แล้วก็สีฟ้านะครับ เห็นอย่างนี้แล้วก็พอจะคาดเดาสีตัวเครื่องครับจากถาดซิมได้ไม่ยากเท่าไหร่ และก็ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เห็นว่า Galaxy S26 ครับตัวน้องเล็กสุดเนี่ยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 25 วัตต์ ส่วน S26 Plus ครับแบตเตอรี่ 4,900 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 45 วัตต์ ในขณะที่รุ่น Ultra ครับแบต 5,000 มิลลิแอมป์แต่จะชาร์จไวขึ้นเป็น 60 วัตต์นะครับ ส่วนฟีเจอร์และความสามารถใหม่ๆ เห็นว่าเรื่องของตัว AI นะครับ น่าจะมีส่วนที่มาช่วยจัดการเรื่องของนัดหมายการลงตารางได้ว่าเฮ้ยเรามี meeting มีประชุม หรือมีไปคุยนานที่ไหนนะครับ ถึงเวลาถ้ามีคนอยากนัดซ้ำเพิ่มเติมอะไรขึ้นมา แล้วเวลามันชนกันเนี่ย มันจะมีตัวแจ้งเตือนว่าเฮ้ยเวลานี้ไม่สามารถจะ confirm นัดได้นะ ต้องเลื่อนเวลาอื่น เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะเก่งและก็ฉลาดแค่ไหนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวของ privacy display นะครับ หรือหลายๆคนนะครับชอบไปติดฟิล์มกันเสือกกันเผือกอะไรเงี้ย ถึงเวลาคนจะแอบมองดูหน้าจอเราไม่ได้นะครับ มันจะเป็นดำๆมองไม่เห็น ซึ่งฟีเจอร์นี้นะครับหลุดมากับหน้าจอ Quick Setting นะครับว่าที่มุมด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีปุ่ม Privacy Display อยู่ เรียกว่าสามารถจะเลือกเปิดปิดนะครับ การป้องกันหน้าจอไม่ให้คนมาเผือกดูข้อมูลบนเครื่องเราได้นะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าจะสามารถใช้งานได้ดีแค่ไหนด้วย เมื่อเทียบกับพวกฟิล์มต่างๆ แล้ว สะดวกหรือไม่สะดวกอย่างไร คราวนี้ครับมาถึงเรื่องของ Galaxy AI บ้าง ถ้าใครจำได้ตอนที่มาครั้งแรกกับ S24 นะครับ โอ้โหเขามีremark เลยว่าจะสามารถใช้ได้ฟรีถึงปี 2026 อะไรแบบนี้ ตอนนั้นก็มีดราม่าเบาๆว่าถ้าเกิดถึงเวลาแล้วเนี่ย Samsung จะมีการเก็บตังค์นะครับ เก็บ Subscription แบบใช้งานรายเดือนหรือเปล่า เห็นว่าล่าสุดนะครับมีการไปแก้ไขเรื่องของตัว footnote หรือว่าข้อความตัวเล็กๆแล้วแหละว่า ตัวฟีเจอร์ของ Galaxy AI นะครับที่เป็นพื้นฐานของตัวระบบเนี่ยสามารถใช้งานได้ฟรี ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดทั้งนั้นครับ คือจะฟรีไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีกำหนดเรื่องของปีด้วย ในขณะที่บริการ AI เจ้าอื่นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ChatGPT Gemini เนี่ยก็ใช้ฟรีประมาณนึงนะ ถ้าเกิดอยากจะเพิ่มความสามารถก็ต้องจ่ายตังค์ซื้อเพิ่มนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าทางฝั่งของ Samsung จะมีโมเดลนี้เพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ที่แน่คือตอนนี้พวกฟีเจอร์ที่ใช้งานบนตัวเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการ Sketch to Image เขียนภาพแต่งรูป หรือว่าการแปลภาษากลุ่มนี้ใช้งานฟรีต่อไปครับ นอกจากนั้นครับจะมีอุปกรณ์เสริมชิ้นใหม่ของ Samsung หลุดออกมาครับนั่นก็คือ Power Bank ไร้สายที่มาพร้อมกับระบบ Magnetic Wireless ตามมาตรฐานของ Qi 2 นั่นเองครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะออกมาเพื่อรองรับตัวของ Galaxy S26 Series หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าจะใส่ตัวของแหวนแม่เหล็กมาตามมาตรฐาน Qi 2 เลยหรือไม่ หรือว่าต้องใช้งานร่วมกับพวกอุปกรณ์ที่เป็นเคสเสริมอีกทีหนึ่งนะครับ โดยตัวของ Power Bank รุ่นนี้นะครับเขารายงานว่าความจุประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็สามารถชาร์จไร้สายนะครับที่ 15 วัตต์ แล้วก็จะเลือกเสียบสาย USB-C ก็ได้นะครับ จะเพิ่ม speed ในการชาร์จเป็น 20 วัตต์ ตัวแบตเตอรี่ power bank ตัวนี้นะครับยังมีส่วนของขาตั้ง และก็ปุ่มเอาไว้เช็คนะครับว่าสถานะแบตเตอรี่เป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็เห็นว่าจะเริ่มวางขายช่วง S26 วางจำหน่ายนี่แหละ ราคาอาจจะประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับถ้าเกิดคำนวณจากเงินยูโร แต่ถ้าเกิดว่าหักลบภาษีแล้วคิดว่าพันกลางๆ ก็อาจจะมีลุ้นเหมือนกัน TikTok แม้ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มแนวตั้งอยู่แล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่ามีพวกบริการที่เป็นละครสั้นละครคุณธรรมเป็นแอปออกมาครับวิดีโอแนวตั้งเหมือนกันนี่แหละ แล้วก็มาตีตลาด TikTok ได้ TikTok ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวขอสร้างแอปใหม่ขึ้นมา เพื่อเอาไว้ดูละครสั้นแนวตั้งโดยเฉพาะนะครับ กับแอป Pi Drama ครับ อันนี้ก็คือรวมไว้ในแอปเดียวเลย แล้วก็ใช้งานได้ฟรีไม่มีโฆษณา เห็นว่าจะเริ่มเปิดให้ใช้งานที่อเมริกากับบราซิลก่อนนะครับ ซึ่งกระแสของตัวละครสั้นที่เขาเรียกว่าไมโครดราม่าเนี่ย อันนี้ก็เริ่มระบาดไปหลายประเทศ แล้วก็สาเหตุที่ทาง TikTok นะครับเลือกมาทำตลาดละครสั้นที่อเมริกา ก็คาดว่าน่าจะเป็นการบุกตลาดใหม่ไปเลยนะครับ ไม่ได้มาตีตลาดในฝั่งเอเชียที่เอาจริงก็มีหลายแอปนะครับ ที่หลายๆคนไปกดสมัครสมาชิกหรือว่าจ่ายตังค์ดูกันแล้ว ซึ่งก็อาจจะมีคนคุ้นชื่อนะครับของ Real Short แล้วก็ Drama Box ที่ตอนนี้ก็โหรายได้มาเป็นกอบเป็นกำเลย และถ้าเกิดดูข้อมูลจาก Variety นะครับเขาระบุว่าอุตสาหกรรมละครสั้นตัวไมโครดราม่าเนี่ยอัตราการเติบโตนั้นก้าวกระโดดมากๆครับ อาจจะสามารถสร้างรายได้แตะระดับ 8 แสนล้านบาทได้ภายในปี 2030 มาถึงข่าวโทรคมนาคมในบ้านเรากันบ้างนะครับ หลังจากที่ dtac True รวมกันไปแล้วนะครับ แล้วก็มีทางฝั่งเทเลนอร์กับทางฝั่งของ True นี่แหละเป็นคนถือหุ้น ตอนนี้ตัวของเทเลนอร์นะครับได้จัดการขายหุ้น 24.95% นะครับให้กับบริษัท Arise Digital Technology ของคุณสุภชัยนะครับ ก็คือผู้บริหาร True เดิมนะครับ โดยส่วนแรกที่ขายไปเนี่ยประมาณแสนล้านนะครับ แล้วก็เหลืออีกประมาณ 5% ที่มีสัญญาไว้ซื้อขายกันใน 2 ปีข้างหน้า คาดว่าก็น่าจะอีกประมาณ 20,000 กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้าขายหมดแล้วเนี่ยก็แปลว่าเทเลนอร์ก็จะออกจากธุรกิจโทรคมนาคมในบ้านเราไปเลย แล้วก็ทางฝั่งคนถือหุ้นของตัว True นะครับก็จะกลายเป็น True Corp แล้วก็ทางฝั่งของ Arise Digital ของคุณสุภชัยนั่นเอง หูฟังที่ใส่สบายนะครับ ใส่นานๆได้ไม่หนักหู Huawei Free Clip 2 นะครับ เปิดตัวเคาะราคาวางขายในบ้านเราแล้วนะครับ รอบนี้ราคาดีกว่าเดิมด้วย รุ่นแรก 6,000 กว่าบาทครับ ตัวนี้เปิดมาแค่ 4,990 เท่านั้น ใครที่เป็นสายชอบใส่หูฟังออกกำลังกายไปวิ่งนะครับ ผมว่าตัวนี้ลอง test มาแล้วครับ ใส่ไปวิ่ง ใส่ออกกำลังกายหนักๆ ก็ไม่มีอาการหลุดร่วงครับ เรียกว่าดีกว่า earbud แล้วก็ไม่แน่นหูเหมือนพวก in-ear ด้วย และครั้งนี้กับราคาที่เปิดมาถูกกว่าเดิมนะครับ ผมว่าหลายคนน่าจะสนใจกันแน่นอน เพราะนอกจากความเป็นหูฟังแล้วนะครับ มันยังสามารถแต่งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเข้าไป ให้เหมือนกับเครื่องประดับให้เหมือน gem ได้นะครับ ยังไงลองไปดูกันนะครับกับ Huawei Free Clip 2 นะครับ ตัวนี้ราคาดีเลย ส่วนข้อมูลของ iPhone 18 Pro Pro Max นะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่าเรื่องของตัวหน้าจอ Dynamic Island ที่เป็นแถบดำๆตรงกลางเนี่ยอาจจะถูกปรับลดขนาดลงครับ คืออันนี้ก็มีข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วว่า เดิม Apple ก็อยากจะกำจัดไอ้ตัว notch ทิ้งไปนะครับ แต่ด้วยความที่เซ็นเซอร์ในการสแกนใบหน้าอะไรพวกนี้อาจจะต้องมีการใช้ส่วนของหน้าจอที่มันโล่งๆหน่อย กระจกใสๆนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น Dynamic Island ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าส่วนของการออกแบบตัว panel จอ หรือว่าเทคโนโลยีของตัวกล้องสแกนใบหน้า Face ID มันดีขึ้นถึงขั้นที่เฮ้ยสามารถไปวางไว้ใต้จอได้แล้วหรือเปล่านะครับ ก็เลยมีข่าวลือออกมาหนาหูมากๆ กับการที่resize ตัว Dynamic Island อาจจะเป็นแค่ปุ่มเล็กๆ ตรงกลาง ซึ่งนอกจากเรื่องของตัว Dynamic Island นะครับ เห็นว่าชิปรุ่นใหม่ A20 Pro อาจจะทำงานร่วมกับโมเด็มจากทางฝั่ง Apple ไม่พึ่ง Qualcomm แล้วนะครับ แล้วก็กล้องหลังอาจจะมีรุ่นที่สามารถจะเลือกปรับรูรับแสงได้ด้วย ส่วน iPhone 4 นะครับ ที่ช่วงหลังนี่ภาพหลุดเห็นกันเยอะมาก แต่ไม่ใช่ภาพหลุดของจริงนะ เป็นภาพที่เขา render ขึ้นมา หรือว่าจำลองว่าหน้าตาดีไซน์น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มเหมือนกับพอมีข่าวเยอะก็อารมณ์ว่ามีเค้าลางว่าน่าจะมาจริง ๆ หรือเปล่านะครับ เห็นว่าตอนนี้ก็ความเป็นไปได้สูง เพราะว่าทางฝั่ง Samsung เองเพิ่งจะโชว์ในส่วนของตัวหน้าจอพับที่ไม่มีรอยนะครับ คือออกแบบตัวของวัสดุในส่วนของการพับโค้งให้มันสามารถจะคืนสภาพเดิมได้ แล้วก็ไม่ทิ้งรอยเอาไว้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ Apple เนี่ยเรียกร้องมาตลอดว่าถ้าได้เมื่อไหร่ หรือว่ารอยพับไม่มีแล้วเนี่ยถึงจะอยากทำจอพับนะครับ ก็เลยว่าต้องมาดูกันครับว่าปีนี้ iPhone 4 จะมาจริงไหม และฝั่ง Samsung เนี่ยจะเอาตัวของ Galaxy Z Fold 8 Y Edition หรือจะเป็น Z Fold 8 Ultra มาชนหรือเปล่านะครับ ปลายปีนี้เดี๋ยวรู้กัน ส่วน Oppo Find X9 นะครับ อันนี้คือบ้านเราก็เห็นว่าขายดีทั้งตัวของรุ่นหลักและก็รุ่น Pro นะครับ แล้วก็ตัวของชุดกล้องที่มาเท่าไหร่ก็หมดนะครับ ครั้งนี้เดี๋ยวตัว Ultra น่าจัดหนักกว่าเดิมครับ เพราะมีคนไปเห็นภาพของ Find X9 Ultra ที่ประกบกับตัวกล้อง teleconverter นะครับ เรียกว่าดูแล้วนะครับ ตัวบ้องมันใหญ่กว่าเดิมชัดเจน แล้วก็ข้อมูลเขาบอกว่าระยะของการใช้งานเนี่ยจะเหมือนกับพวกเลนส์300 มิลครับ เรียกว่าการคูณของตัวซูมเนี่ยน่าจะประมาณ 4.28 เมื่อคูณกับตัวกล้อง telephoto ไปแล้วก็นะครับระยะก็จะไปไกลขึ้นอีก มาพร้อมกับชุด Camera Grip นะครับที่ดูแล้วก็ใหญ่ขึ้น อาจจะมีพวกแบตเตอรี่ฟังก์ชันฟีเจอร์เพิ่มเติมไหมนะครับ มีปุ่มเพิ่มมาด้วยหรือเปล่า เห็นว่าชุดกล้องจะเป็น Dual Periscope นะครับ เลือกใช้ 2 ล้านพิกเซลถึง 2 เซนเซอร์ ทั้งตัวกล้องหลักแล้วก็ Periscope หลักด้วยนะครับ ส่วน Periscope อีกตัวหนึ่งนะครับ 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 50 ล้าน เช่นเดียวกับกล้องหน้าเซลฟี่ก็ 50 ล้านพิกเซลด้วย นั่นว่าสเปคจัดเต็มครับ Snap 8 Elite Gen 5 แล้วก็แบตเตอรี่ 7,000 มิลลิแอมนะครับ ไว้ต้องรอดูกันว่า Ultra เนี่ยเอาจริงก็ Oppo เปิดตัวมาหลายรุ่นนะครับ แต่ไม่เข้าไทยสักที เดี๋ยวมาลุ้นกันกับรุ่นนี้ครับว่าจะวางขายในบ้านเราไหม ด้าน Realme นะครับ ตอนนี้ก็มีสมาร์ทโฟนนะครับ รุ่นท็อปอย่างตัวของ Realme Neo 8 นะครับ ที่เลือกใช้ Samsung Display Refresh Rate 165 Hz พร้อมกับชิป Snap 8 Gen 5 เรียกว่างานนี้คือจัดเต็มครับ เป็นมือถือเน้น gaming แน่นอนนะครับ แถมแบตเตอรี่ยังความจุมากถึง 8,000 มิลลิแอมด้วย เรียกว่าสเปคนี่คือแบบโอ้โหมาชนกับทุกค่าย เพื่อต้องการจะเป็นมือถือที่เน้นความเร็วแรง แล้วก็ตอบใจสายเกมหรือคนที่ชอบสเปคโหดๆนะครับ ในขณะเดียวกันครับ นอกจาก Realme Neo 8 แล้ว ทั้งฝั่ง Realme ก็มีแผนจะเปิดตัวอีกรุ่นหนึ่ง นั่นก็คือ P4 Power หรือรุ่น P4 Power ที่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมเห็นว่าสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับ หลายวันเลย แล้วก็มีโหมดพิเศษ สามารถถือได้ 30 วัน พร้อมกับระบบการชาร์จแบบ reverse charging ถือเป็น power bank ได้ด้วยนะครับ ชาร์จให้เครื่องอื่นถึง 27 วัตต์ เดี๋ยวมาดูข้อมูลของ Realme Power แล้วก็เจ้า Neo 8 กันอีกครั้งนะครับ เช่นเดียวกับทาง Honor นะครับ ได้เปิดตัว Honor Magic 8 Pro Air ครับ ที่ดีไซน์เนี่ยมันมีความละม้ายคล้ายกับสมาร์ทโฟนจากหลาย ๆ ค่ายนะครับ แต่ที่แน่ก็คือความเบาบางเนี่ยสมชื่อ Air ครับ ด้วยขนาด 6.1 มิลลิเมตรที่วัดมาแล้วว่าบางสุด ๆ มาพร้อมหน้าจอ 6.31 นิ้วนะครับ ขนาดกำลังพอดีมือเลย แล้วก็แบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมชาร์จไว ชิปเซ็ตแรงด้วยการเลือกใช้ Dimensity 9500 นะครับ กับความเร็วการชาร์จที่ 80 วัตต์ ความแข็งแรงทนทานนะครับ แม้ว่าเครื่องจะบางแบบนี้แต่ได้มาตรฐาน IP6869 ทนน้ำทนฝุ่นนะครับ test มาแล้วลงน้ำลึกได้ระดับ 6 เมตร สบายๆครับ เรียกว่าตัวของกล้องหลังครับ ก็จัดมาให้ทั้งตัวกล้องหลัก 50 ล้าน Ultra Wide 50 ล้าน และมี telephoto iPhone Air มีกล้องเดียวนะ แต่ว่า Honor Air ตัวนี้มีทั้งหมด 3 กล้องครับ ครบทุกระยะกันไปเลย ส่วนเรื่องของราคาเปิดตัววางขายนะครับ เห็นว่าเริ่มต้นที่ 4,999 หยวน หรือประมาณ 20,000 บาทนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังมี Honor Magic 8 RSR Porsche Design นะครับ เรียกว่าเอาตัว Magic 8 มาปรับสเปคเพิ่มความหรูหรานะครับ งานนี้ได้เป็น Snapdragon 8 Elite Gen 5 แล้วก็เลือกประกบกับชุดเลนส์นะครับ ตัวใหม่ด้วย งานนี้คือทางฝั่งของ Honor ก็มีบ้องเลนส์แล้วนะ เดี๋ยวไว้รอดูกันนะครับ เพราะว่า Magic 8 เนี่ยก็มีกำหนดวางขายแล้วก็เปิดตัวในต่างประเทศรวมถึงในไทยด้วยนะครับ ไว้ต้องรอดูว่าจะมีตัวกล้องซูมมาขายในบ้านเราด้วยหรือเปล่า MediaTek ครับได้เผยโฉมชิปเซ็ตรุ่นใหม่นะครับ นั่นก็คือ Dimensity 9500S ที่พร้อมมาชงกับบรรดาชิปเรือธงจากทางฝั่ง Qualcomm นะครับ โดย 9500S เนี่ยถ้าดูจากชื่อก็คือพร้อมไปชนกับพวก Snapdragon 8S Gen 4 Gen 5 อะไรแบบนี้นะครับ เป็นรุ่นที่รองลงมาความเร็วแรงยังคงอยู่ แต่ว่าเรื่องของตัว clock speed สัญญาณนาฬิกา หรือว่าตัวของพวก Core GPU NPU นะครับอาจจะไม่ได้สู้รุ่นท็อปขนาดนั้น ก็เลยเป็นตระกูล S ที่ย่อยลงมานะครับ นอกจากนั้นก็จะมีตัวของ Dimensity 8500 นะครับ รุ่นนี้ก็คือเน้นมาจับตลาดที่เป็นลักษณะ upper flagship นะครับ เป็น mid range เหมือนกัน แต่ว่าเน้นประสิทธิภาพเรื่องของ GPU การประมวลผลกราฟิกการเล่นเกมให้สูงขึ้นนะครับ ต้องรอดูเหมือนกันว่าตอนที่เปิดตัวพร้อมวางขายแล้วเนี่ยจะมีสมาร์ทโฟนรุ่นไหนหยิบเอา Dimensity 9500S แล้วก็ Dimensity 8500 ไปใช้บ้าง ทางฝั่ง Redmi นะครับก็ได้เปิดตัวมือถือสุดอึดนะครับ งานนี้คือทนทานแบบไททันเพราะว่า Redmi Note 15 Series นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นปกติรุ่น Pro Pro Plus นะครับคือจัดเต็มเรื่องความทนทานนะครับ ทดสอบทั้งการตกกระแทกทนน้ำทนฝุ่นมาแบบจัดเต็ม ลงหม้อชาบูหม้อซุกี้ไม่เป็นไรนะครับ หรือแม้แต่ทำตกหล่นความสูง 2 เมตร ก็ยังทนทานสามารถใช้งานต่อได้ครับ ซึ่งที่ทางฝั่ง droidsans มีรีวิวเต็มๆให้ดูแล้วนะครับ สามารถไปดูกันได้ แล้วก็ราคาที่เปิดตัววางขายของเจ้า Redmi Note 15 เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่าตัวเริ่มต้นนะครับ Redmi Note 15 เวอร์ชัน 4G นะครับ 6,699 บาท ถ้าเป็นเวอร์ชัน 5G อยู่ที่ 8,499 นะครับ ส่วนรุ่นของ Pro จะเริ่มต้นที่ 9,999 บาท และก็ Pro Plus อยู่ที่ 14,990 บาทครับ ทางการออสเตรเลียเอาจริงแล้วครับ ตอนนี้ได้สั่งปิดบัญชีโซเชียลไปเป็นจำนวนถึง 4.7 ล้านนะครับ หลังจากที่กฎหมายห้ามเด็กต่ำกว่า 16 ปี ใช้งานหรือว่าเล่นโซเชียลกัน ซึ่งอันนี้ครับจำนวน 4.7 ล้านบัญชีเนี่ยโดนไปหมดนะครับ 10 แพลตฟอร์มยอดฮิตไม่ว่าจะเป็นเครือของฝั่ง Meta นะครับคือ Facebook IG Threads นะครับเขาบอกว่า Meta ค่ายเดียวเนี่ยโดนไป 5.5 แสนบัญชีนะครับที่เหลือก็จะเป็นพวก TikTok YouTube เฮ้ยอันนี้ก็โดนด้วยเหรอ แล้วก็ Twitch นะครับตามมาด้วยพวกแอปแชทต่างๆ อย่างเช่น Snapchat Reddit X แล้วก็ Kik นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับตัวเลขที่มันสูงมากๆเนี่ยเพราะว่าเด็กคนหนึ่งอาจจะมีหลายบัญชีด้วย ก็เลยทำให้การปิดเนี่ยมากถึง 4.7 ล้านบัญชีนั่นเองครับ แต่งานนี้ก็มีเสียงสะท้อนนะครับจากหลายภาคส่วน ถ้าฝั่งรัฐบาลก็บอกว่า เราภูมิใจนะครับที่สามารถปกป้องสุขภาพจิตของเยาวชนจากภัยออนไลน์ต่างๆ ได้ แต่ฝ่ายค้านก็กังวลว่าเด็กๆเหล่านี้นะครับมันฉลาดอาจจะมุด VPN ไปใช้งานโซเชียลได้อยู่ดีนะครับ ส่วนทางฝั่งเจ้าของแพลตฟอร์มนะครับอย่าง Meta ก็บอกว่าคุณในปิดโซเชียลที่บริษัทใหญ่ๆ มีการดูแลควบคุมเนี่ยถึงเวลาถ้าเกิดว่าเด็กๆเหล่านี้นะครับไปเลือกใช้โซเชียลที่มันปลอดภัยและก็อันตรายมากกว่าเนี่ยจะควบคุมได้ยากกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นเสียงสะท้อนนะครับจากหลายๆฝั่ง หลังจากมีการปิดบัญชีโซเชียลของเยาวชนลงไปถึง 4.7 ล้านบัญชีนั่นเองครับ ส่วนค่าย gaming มือถือนะครับ ค่ายเดียวที่เหลืออยู่ตอนนี้คือ Red Magic นะครับ เพิ่งจะเปิดตัว Red Magic 11 Air ไปกับหน้าจอ 6.85 นิ้ว refresh rate 144 Hz นะครับ เรียกว่าขอบจอนี่บางเฉียบ 1.25 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยมี Magic Touch ครับ Touch Sampling Rate สูงสุดๆ ถึง 2,500 Hz ชิปเซตได้พลังจาก Snapdragon 8 Elite แล้วก็มีชิป Red Claw R4 นะครับที่ช่วยเร่งประสิทธิภาพ ให้สามารถเล่นเกมได้ refresh rate สูงนะครับ แรมสูงสุด 16 GB หน่วยความจำสูงสุด 512 นะครับ กล้องหลังเนี่ยมีเซ็นเซอร์หลัก 50 ล้าน อีกตัวหนึ่งเป็นกล้อง Ultra Wide 8 ล้านนะครับ กล้องเซลฟี่ 16 ล้าน ลำโพงคู่สเตอริโอ แบต 7,000 มิลลิแอมชาร์จไวที่ 120 วัตต์นะครับ โดย Red Magic 11 Air นั้นเปิดราคามาเริ่มต้น 3,699 หยวนครับ ประมาณ 16,000 17,000 บาทเท่านั้นเอง ถือว่าราคาดีเหมือนกันนะเนี่ย วันเสาร์หน้ากลับมาอัปเดตข่าวไอทีกันใหม่ในรายการหิวข่าวนะครับ วันนี้พวกเราทีมงานดรอยแซนลาไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ได้ครับ